จัดไม้ชมนะผมสำหรับ Altis คันนี้นะครับได้เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี ตัวนี้นะครับได้ปี สองพันยี่สิบ โฉม All New แล้วนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคือราคาค่าตัวคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพัน เท่านั้นเองนะครับส่วนตัวนี้นะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับใครสนใจกำลังมองหารถคันแรกไปใช้งานนะครับและอยากได้รถที่อยู่กับเราเป็น สิบ ปีต้องมาเป็นรุ่นนี้เลยนะครับตัวนี้เปลี่ยนโฉมเปลี่ยนช่วงล่างต่างๆมาให้ครบแล้วนะครับได้เป็นช่วงล่างนุ่มๆตัว TNGA เรียบร้อยนะครับปีกนกคู่ด้วยนะสำหรับตัวนี้ด้านหลังก็สวยงามนะครับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะตัวนี้นะครับกับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพัน เท่านั้นเองนะครับรายได้ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะออกคนเดียวจบแน่นอนถ้าใครสนใจดูคลิปนี้จบแล้วสามารถจองได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มได้เลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับผมแล้ววันนี้เรามาเจอกันที่สาขาเสรีไทย หกสิบแปด นะครับผมแห่งนี้นะเปิดมามากกว่า ยี่สิบหก ปี ใกล้จะเข้าปีที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับผมแล้ววันนี้พามาดูรถเก๋งผ่อนเบาผ่อนสบายนะครับผมแล้วก็ใครสนใจกำลังหานะครับรถคันแรกของตัวเองนะครับวันนี้ผมมาแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Corolla Altis นะครับผมตัว หนึ่งจุดหก จี โฉม All New แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบ นะส่วนนี้นะครับผมเลขไมล์ใช้งานนั้น หนึ่งแสน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับถือว่าอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับถือว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับกับรถ ห้า ปีกว่าๆนะครับส่วนตัวนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับผมหมดสัญญาเช่าปลดประจำการประวัติศูนย์นะสำหรับคันนี้นะครับโดยรวมนะประวัติศูนย์ชัดเจนแน่นอนนะครับผมและมาพร้อมกับสีขาวด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนกับราคาค่าตัวหรือว่าเรทผ่อนต่างๆคันนี้นะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เรทผ่อนประมาณ แปดพัน นะประมาณ แปดพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมบอกเลยว่า คุ้มแน่นอนนะครับผมตอบโจทย์แน่นอนกับ นะสำหรับทุกอาชีพนะครับผมพนักงานบริษัทข้าราชการต่างๆนะครับรายได้น้อยอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับผมออกคนเดียวจบแน่นอนสำหรับคันนี้สำหรับใครอยากหารถไปใช้งานคันแรกในชีวิตนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะเพราะว่าเขานะครับผมอึดถึกทนมากนะผมแล้วก็เดินทางไกลสะดวกสบาย ภายในนะผมในเมืองนะผมหรือว่าอยู่ในกรุงเทพก็ขับตอบโจทย์ที่สุดต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคลิปเต็มนะผมทุกซอกทุกมุมของตัวรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าจบในคลิปนี้แน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัว All New ตัวนี้นะครับผมได้เป็นโฉมหน้าแบบใหม่แล้วนะครับที่ปรับเปลี่ยนมาจากตัว Minor Change ตัวหน้าแหลมๆนะครับสำหรับตัวนี้ได้เป็นแบบดีไซน์สวยงามนะมีความเรียบหรูอยู่สบายนะครับไฟหน้านะตัวนี้นะครับเปลี่ยนโฉมมาแล้วนะได้เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daytime นะมีมาให้และที่สำคัญตัวนี้นะครับผมส่วนใหญ่บางรุ่นบางคันนะครับจะไม่มีตัดหมอกแต่ตรงนี้ติดตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถนะตรงนี้นะครับของเดิมแท้ๆโรงงานนะครับกับทะเบียน เก้ากไก่ชอกระเชอนะครับแปดหนึ่งแปดห้าคันนี้สภาพสวยงามแน่นอนนะครับ ด้านข้างด้านหน้านะผมแก้มต่างๆของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถอยู่คงที่คงเดิมนะครับส่วนตัวนี้กระจกด้านหน้าได้เป็นตาปั๊มแบบโตโยต้านะครับของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะป้ายภาษีหน้ารถตัวนี้ทางเรามีการต่อให้ต่อภาษีพรบต่างๆให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับส่วนด้านล่างตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานนะล้อแม็ก ขอบสิบหกนะครับมาพร้อมกับยางตัวดันลอปนะยางดันลอปตัวนี้นะครับได้ปียางปียี่สิบสี่นะปีสองพันยี่สิบสี่เลยนะครับสัปดาห์ที่สามสิบแปดนะเดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับ นี่ตอบโจทย์แน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับใครกำลังสนใจกำลังหาไปใช้งานนะครับห้ามพลาดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันนะครับผมเมื่อครู่นี้มีสายลูกค้าเข้านะครับต้องขออภัยนะครับเมื่อครู่นี้เราน่าจะค้างคากันที่ด้านข้างตัวรถนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูโฉมงามๆของคันนี้ต่อนะครับ นี่กระจกมองข้างนะนะครับผมปรับพับไฟฟ้านะครับผมตัวนี้มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมนะครับกระจกรอบคันตัวนี้เป็นของเดิมแท้โตโยต้านะครับด้ามจับได้เป็นตัวโครเมียมเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของนะโครงสร้างตัวรถนะครับนี่เดี๋ยวดูสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนี่ตัวนี้น่าจะดึงยากนิดหนึ่งนะ นี่เป็นแผ่นเหล็กประกบกันนะผมแล้วก็เป็นตัวนี่สปอตเม็ดอาร์คของเดิมแท้ๆโรงงานนะครับผมสำหรับฝั่งนี้ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับสภาพสวยงามนะแผ่นเพจต่างๆนะครับผมของเดิมแท้ๆโรงงานนะครับหัวน็อตเสาบี้นะตัวนี้นะครับเขาของเดิมหมดเลยนะครับตัวนี้ผลิตช่วงท้ายปีนะครับของปียี่สิบเลยนะครับผมถือว่านะครับผมสภาพสวยงาม ภายในได้เป็นเบาะนะผมสีดำสวยงามแบบนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังแอร์แบ็กด้านในเจ็ดใบนะครับผมได้เกียร์อัตโนมัตินะครับผมหก speed แบบนี้เลยนะครับสภาพสวยงามนะใครกำลังสนใจกำลังหา Altis New ไปใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะส่วนตัวนี้นะครับตั้งแต่ตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับจะได้เป็นในส่วนของนี่แอร์หลังมาให้นะครับผมแล้วก็เบาะหนังทั้งคันเลยนะครับสำหรับถ้าปี สิบเก้า นะที่มันเปลี่ยนโฉมตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับผมซึ่งจะได้เป็นในส่วนของเบาะ สีเบจสีครีมนะผมเป็นสี two-tone นะผมแล้วก็ การใช้งานนะอาจจะเปื้อนกว่านะครับผมอาจจะเปื้อนได้ง่ายกว่าตัวเบาะสีดำนะครับแต่ถ้าใครสนใจนะอยากได้ปีใหม่ขึ้นมาอีกปีหนึ่งแล้วก็อยากได้ในภายในสีดำนะครับต้องเป็นปี สองพันยี่สิบ เท่านั้นเลยนะครับปี สองพันยี่สิบ ตัวรถนะผมสีขาวสีดำสีบรอนซ์นะผมหรือว่าจะเป็นสีอื่นๆนะครับภายในก็ยังได้เป็นสีดำเท่านั้นเลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับส่วนด้านท้ายตัวนี้นะครับไฟท้ายได้เป็นของเดิมแท้โรงงานนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลังกะระยะถอยมีสองจุดแต่จะไม่มีในส่วนของกล้องถอยนะครับกระจกด้านหลังก็ของเดิมนะของโรงงานเลยนะครับนี่แล้วก็ฝาท้ายนะครับของเดิมนะไฟท้ายนะครับโลโก้ไทยโคอิโตะยังอยู่ครบนะครับนี่สภาพสวยงามนะสำหรับคันนี้นะครับอุปกรณ์นะการดูแลรักษายางการเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางอะไรนะครับอยู่ครบอยู่ด้านล่างนี้เดี๋ยวผมพาดูนะครับ นี่ นะผมอุปกรณ์ยางอะไหล่นะแม่แรงต่างๆอยู่ครบนะครับผมแล้วก็โครงสร้างด้านท้ายนะครับตรงนี้ของเดิมแท้ๆโรงงานเลยนะครับ นี่สปอตเมดอาร์คนะผมโครงสร้างตรงฝาท้ายด้านในนะครับของเดิมแท้ๆเลยนะคันนี้นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอใหม่นะครับผมแล้วก็มีการตรวจรถให้ด้วยนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับมีใบ cer ออกให้ใบการันตีออกให้แล้วก็พร้อมกับการันตีของทางเพชรยนต์จัดเต็มให้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมสตาร์ทรถนะแล้วก็ให้ดูนะฟังก์ชันด้านในนะครับมีอะไรกันบ้างส่วนตัวนี้นะครับเน้นการใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนมาพร้อมกับพวงมาลัยที่นะเบามากนะครับแต่เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมตัวนี้นะเรามีการปรับสภาพตัวพวงมาลัยให้แล้วนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับผมส่วนใหญ่นะตั้งแต่เป็นโฉม All New มันจะเป็นหนังที่แบบลอกง่ายมากนะครับตามการใช้งานของหน่วยงานนะผมคือใช้งานไปแค่ประมาณไม่ถึงแสนโลพวงมาลัยเริ่มลอกแล้วนะครับเพราะว่ามันลอกง่ายจริงๆนะสำหรับรุ่นนี้นะครับแต่ตรงนี้เราเก็บงานให้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ของเดิมแท้โรงงานนะครับผมมาอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหก กิโลนะครับ ส่วนมัลติมีเดียตัวนี้นะครับได้เป็นนะครับผมตัวไม่ใช่มีกล้องถอยไม่ใช่จอทัชสกรีนนะครับแต่ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้วิทยุ เอฟ เอ็ม ต่างๆนะครับเปิดได้นะครับ ปุ่ม Push Start มีมาให้ครบนะครับผมด้านขวามีนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแอร์ได้เป็นออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะมีมาให้ครบนะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัวกุญแจแบบ Smart Keyless เลยนะครับ มีให้ครบนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม กระจกมองหลังนะตัวนี้นะครับก็จัดเต็มมีมาให้ระบบไฟปกติทั้งหมดนะครับแอร์แบ็กแน่นๆเจ็ดใบเลยนะครับ สำหรับใครกำลังหารถคันแรกไปใช้งานนะครับและอยากได้รถที่มันผ่อนแบบไม่แพงมากและก็อยากได้รถในส่วนของที่มันอยู่กับเรานานๆนะครับผมแนะนำนะ เป็น Altis เลยนะครับผมเป็น Altis เลยตอบโจทย์ทุกการเดินทางอย่างแน่นอนนะครับเดินทางไกลสะดวกสบายไปเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้ขับขี่นะสะดวกนะครับผมแล้วก็ความปลอดภัยต่างๆนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับ หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะครับ ราคาอยู่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ แปดพัน เท่านั้นเองนะประมาณ แปดพันสามร้อย แปดพันสี่ร้อย เท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนสำหรับนะผมพนักงานบริษัทต่างๆหรือว่าอาชีพใดๆก็แล้วแต่ธุรกิจส่วนตัวก็ออกได้นะครับผมหรือว่าในส่วนของตอนนี้นะครับเริ่มรับเริ่มเปิดรับนะครับผมสำหรับอาชีพอื่นๆเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับฟรีดาวน์ได้มีกำลังวางดาวน์ได้ก็เช่นกันนะครับผมผมบอกเลยนะว่าออกได้แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะผมหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ มารับชมต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์นะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับผม หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งพันหกร้อยซีซีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้าเลยนะกำลังเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพสวยงามนะตัวนี้นะครับเปลี่ยนชัวโฉมมาแล้วนะได้เป็นเครื่องยนต์นะครับตัว วี ที ไอ นะครับผมปกติเลยโครงสร้างเครื่องนะครับผมของเดิมโรงงานนะครับผมนี่ น้ำมันไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะครับผมน็อตต่างๆนะของเดิมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Mark คิว ซี ต่างๆ ของเดิมโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับการทำงานของเครื่องยนต์นะทำงานอย่างดีนะครับผมตัวนี้ไม่มีตรงไหนมีปัญหาเลยนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับผมน้ำมันเครื่องต่างๆนะจัดเต็มให้เลยนะครับตรวจสภาพรถให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเช็คค่า ซี ซี เอ ให้เช่นกันนะครับผมอย่างที่บอกกันทุกคลิปนะครับเช็คทุกคันอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ความพร้อมต่างๆตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่โครงสร้างหน้าห้องเครื่องนะครับสปอนเม็ดอาร์คนะหัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับเลยคานด้านหน้าคานด้านในนะครับผมบอกเลยว่าของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่ สภาพสวยงามนะครับคานด้านข้างนะตัวเบ้าโช้คเม็ดอาร์คนะครับของเดิมโรงงานนะและก็ในส่วนของหัวน็อตนะครับฝากระโปรงด้านบนนะครับของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผมตะเข็บตะเข็บข้างซีลกาวนะครับผมต่างๆตัวนี้ของเดิมโรงงานนะจิกไปนะครับผมตามรอยเล็บนะครับแล้วก็ในส่วนของสติ๊กเกอร์ต่างๆของเดิมตามองกอมีมาให้ครบสำหรับคันนี้บอกเลยว่าการันตีนะครับน่าใช้งานสุดๆแล้วก็โครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนนะครับขอย้ำอีกทีตัวนี้นะครับเป็น Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันยี่สิบ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ปลดประจำการตัวนี้ประวัติศูนย์แน่นอนนะครับเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับกับราคาสุดคุ้มได้สีขาวไปเลยนะครับและได้ราคาที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับรายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปออกคนเดียวจบไม่ต้องเสียเวลาค้ำไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องกู้ร่วมให้ยุ่งยากนะครับออกคนเดียวจบแน่นอนเอกสารใช้บัตรประชาชนไว้เดียวสลิปเงินเดือนต่างๆแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากนะครับรับรถภายในวันบอกเลยว่า สามสิบ นาทีรู้ผลได้เลยแน่นอนนะครับสำหรับใครสนใจคันนี้ดูจบแล้วอยากได้คันนี้นะครับติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับกดเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับติดต่อเซลล์โอเพนยนต์ได้เลยนะครับหรือว่า add ไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ก็ได้เช่นกันแคปหน้าจอไว้ได้เลยแล้วก็โยนรูปมาให้ผมเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันต่อได้เลยนะครับใครสนใจนะในช่วงนี้นะครับช่วงสิ้นปีแล้วนะครับอยากได้รถไปใช้งานอยากจัดไฟแนนซ์อยากได้ภายในวันมาหาผมเลยที่เพชรยนต์รถมือสองนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับใครสนใจคันนี้อย่าลืมติดต่อกลับมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ